สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับคันนี้กันเลยค่ะ Toyota Fortuner Leader สองจุดสี่ V สีเทาคันนี้กันค่ะ คันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี Headlamp Design ค่ะ กระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้าเนี่ยเป็นแบบใหม่นะคะ แล้วก็เป็นล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ดี นะคะ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วก็ขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Tail Lamp Design ค่ะ รุ่นนี้จะมียางอะไหล่ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจะมีระบบแสดงสถานะการเลี้ยวของล้อค่ะ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายง่ายต่อการขับขี่ค่ะ แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนกะระยะ หก ตำแหน่งค่ะ ช่วยในมุมอับสายตานะคะ เวลาจอดรถ แล้วก็ยังมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูส่วนด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะ จอทัชสกรีนจะเป็นจอขนาด แปด นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทุกรุ่นค่ะ จะมีระบบ Cruise Control นะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ยังมีระบบ Paddle Shift ค่ะ ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เบาะนั่งคนขับและเบาะผู้โดยสารตอนหน้า เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ส่วนผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ค่ะ แล้วก็จะมีระบบปรับแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ค่ะ ส่วนทางด้านประตูท้ายนะคะ จะเป็นประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบป้องกันการหนีบค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Fortuner Leader ตัวนี้หรือว่าจะเป็นรถยนต์ Toyota รุ่นอื่นๆ ก็สามารถติดต่อเข้ามากันได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ